เมืองที่เต็มไปด้วยบ้านหลังเล็กหลากสี แสงจากดวงไฟลอยอยู่บนท้องฟ้าเหมือนดาวในตอนกลางวัน เด็กๆวิ่งเล่นกลางถนนสะอาดสะอ้าน ผู้ใหญ่ยิ้มให้กันทุกมุมเมือง ในเมืองแห่งนี้ ความดีคือพลังแห่งแสง ทุกการกระทำที่มีน้ำใจ จะทำให้ดวงไฟบนฟ้าส่องสว่างขึ้นอีกหนึ่งดวง แม่ Taidy อย่าลืมเอาขนมไปให้คุณยายข้างบ้านนะลูก ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปให้ตอนกลับจากโรงเรียน แม่ ระวังอย่าลืมล่ะ เดี๋ยวไฟบนฟ้าดับอีกดวงนะจ๊ะ Taidy หัวเราะ <laughs> ไฟบนฟ้ามันจะดับเพราะหนูคนเดียวได้ยังไงล่ะคะแม่
Taidy เดินไปโรงเรียน ถือขนมไว้ในมือ ผ่านตลาดที่คึกคัก เธอเห็นคุณลุงคนหนึ่งทำของตก และเด็กอีกกลุ่มกำลังหัวเราะแต่ไม่ช่วย คุณลุง โอ้ย เจ็บขานิดหน่อย ของตกเต็มพื้นเลย เด็กคนหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิ ลุงทำผลไม้กลิ้งไปหมดเลย Taidy ลังเล เออ หนูรีบไปโรงเรียน ไว้ตอนกลับค่อยช่วยก็ได้มั้ง เธอเดินต่อไปโดยไม่ช่วย และในทันที ดวงไฟหนึ่งบนฟ้ากระพริบ แล้วดับลงเบาๆ ดวงไฟบนฟ้าดับลงเพียงเสี้ยววินาที แต่ไม่มีใครสังเกตเลย รวมถึง Taidy ด้วย
ค่ำวันนั้นเมืองทั้งเมืองเริ่มมืดลงเล็กน้อย ดวงไฟบนฟ้าที่เคยส่องแสงกลับดูหม่นเศร้า Taidy มองขึ้นไปบนท้องฟ้า สีหน้าครุ่นคิด เธอเห็นเพียงแสงดวงเดียวที่ยังสว่างอยู่ ทำไมคืนนี้ไฟดูน้อยจังนะ หรือว่าเมืองกำลังเศร้า เสียงจากท้องฟ้าแผ่วเบา ทุกครั้งที่เจ้าละเลยความดี ดวงไฟหนึ่งดวงก็จะดับลง Taidy ใครพูดน่ะ เธอมองรอบตัว เห็นโคมไฟเล็กๆ ลอยลงมาอยู่ตรงหน้า ราวกับมีชีวิต ในยามที่เมืองเริ่มมืด มักเป็นช่วงเวลาที่หัวใจคนต้องเลือก จะปล่อยให้แสงดับ หรือจะเป็นคนจุดมันขึ้นใหม่อีกครั้ง
ยามเย็นในเมืองแห่งแสง เด็กๆวิ่งเล่นกันริมถนนที่สว่างไสว Taidy กำลังหัวเราะกับเพื่อนๆเล่นลูกบอลอย่างสนุกสนาน เหนือท้องฟ้า ดวงไฟที่เคยส่องสว่างกลับเริ่มริบหรี่ทีละดวง โดยไม่มีใครสังเกต เพื่อน Taidy มานี่เร็ว บอลกลิ้งไปทางนั้น Taidy ได้เลย เดี๋ยวฉันเตะกลับให้ ลูกบอลกลิ้งไปชนขาของคุณยายที่พยายามจะข้ามถนน คุณยาย โอ้ย หนูหนู ช่วยยายหน่อยได้ไหม Taidy มองแต่หัวเราะ ขอโทษนะคะยาย หนูรีบเล่นอยู่ แสงดวงเล็กๆบนท้องฟ้ากระพริบแผ่วเบา เหมือนถอนหายใจ ไม่มีใครเห็นเลยว่ามันกำลังจะดับลง หรือบางคนก็คิดว่าไม่เกี่ยวกับฉัน ค่ำคืนมาเยือน เมืองที่เคยเต็มไปด้วยแสงดูหม่นลง ผู้คนยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่เงาของพวกเขายาวขึ้น และสีหน้าดูเคร่งเครียด Taidy เดินกลับบ้าน มองขึ้นฟ้าอย่างสงสัย แปลกจัง ทำไมไฟบนฟ้าดูสลัวสลัวๆนะ ก็ช่างมันเถอะน่าแสงดับดวงสองดวงจะเป็นอะไรไป Taidy หัวเราะ <laughs> จริงด้วย เมืองเรามีไฟตั้งเยอะนี่นา ขณะที่เธอหัวเราะ ดวงไฟอีกสองดวงบนฟ้าก็ดับลงช้าๆ บางครั้ง ความมืดไม่ได้มาเพราะไม่มีแสง แต่เพราะเราลืมที่จะสังเกตว่าแสงนั้นกำลังหายไปทีละน้อย กลางคืนปกคลุมทั่วเมือง ดวงไฟบนท้องฟ้าที่เคยระยิบระยับดับลงจนหมด ถนนกลายเป็นสีเทา บ้านเรือนดูเงียบ เงาสะท้อนของเมืองมืดสนิทในน้ำพุใจกลางเมือง Taidy ยืนมองขึ้นฟ้า สีหน้าตกใจและสับสน Taidy เบาเสียง ทำไม มืดจังเลย เสียงแม่จากในบ้าน ลูก คืนนี้ดูเงียบผิดปกตินะ Taidy แม่ หนูว่าฟ้าดับหมดแล้ว แม่ บางที เราอาจลืมทำสิ่งดีๆ ไปนานเกินไปแล้วก็ได้ลูก เมื่อแสงสุดท้ายดับลง เมืองไม่ได้สูญเสียเพียงความสว่าง แต่มันสูญเสียหัวใจแห่งความดี ที่เคยทำให้ทุกคนยิ้มได้ เมืองมืดสนิท มีเพียงโคมไฟดวงหนึ่งลอยอยู่กลางจัตุรัส Taidy เดินอย่างกล้ากลัวกลัวๆฝ่าความมืด เสียงรองเท้าแตะพื้นหินดังสะท้อน ทันใดนั้น แสงจากโคมไฟส่องลง เผยให้เห็นชายชราสวมเสื้อคลุมขาวถือโคมไฟในมือ Taidy คุณตา ทำไมเมืองถึงมืดไปหมดคะ ชายชรา เพราะคนในเมืองลืมทำดี ลืมสิ่งที่เคยทำให้แสงนี้สว่าง Taidy แล้วจะทำให้มันกลับมาได้ยังไงคะ ชายชรา ยิ้ม ด้วยมือของคนที่ยังเชื่อในแสง อย่างเจ้ายังไงล่ะ ในความมืดเพียงเสี้ยวเดียว แสงของโอกาสใหม่ก็ปรากฏขึ้น บางครั้งผู้เฝ้าแสงอาจอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด
ชายชราส่งโคมไฟให้ Taidy เมื่อเธอรับไว้ แสงในโคมค่อยๆ ลอยบนรอบตัว และส่องประกายเป็นเส้นทางสว่างทอดไปข้างหน้า เมืองที่มืดสนิทเริ่มเผยเงาของบ้านและต้นไม้รางๆ ในแสงส้มอบอุ่น ชายชราพูด ทุกครั้งที่เจ้าทำดี โคมนี้จะส่องสว่างขึ้นอีกนิด Taidy พูดว่า หนูต้องทำดีแบบไหนเหรอคะ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่จริงใจ ก็เพียงพอแล้ว Taidy ยิ้มอายๆ งั้น หนูจะลองดูค่ะ เมื่อแสงแห่งความหวังอยู่ในมือเด็กน้อย เมืองทั้งเมืองก็เริ่มหายใจอีกครั้ง แสงแรกแห่งความดีเริ่มกลับมา
ชายชรากับ Taidy ยืนกลางจัตุรัสที่เริ่มมีแสงส่องสว่างรอบข้าง ลมพัดเบาๆ พาใบไม้ปลิวขึ้นเป็นวงรอบโคมไฟ Taidy เงยหน้ามองชายชรา แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น Taidy หนูจะช่วยคืนแสงให้เมืองค่ะ หนูสัญญา ชายชรา จำไว้นะเด็กน้อย แสงไม่ได้อยู่ในฟ้า แต่มันอยู่ในใจของเจ้า ชายชรายื่นมือแตะหัว Taidy อย่างอ่อนโยน ก่อนร่างของเขาเริ่มละลายกลายเป็นแสงสีทอง ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า Taidy หนูจะไม่ให้มันดับอีกต่อไป แสงของชายชราไม่ได้ดับหายไป แต่มันกลายเป็นประกายอยู่ในหัวใจของเด็กหญิงผู้กล้า ที่จะเริ่มต้นทำดีอีกครั้ง เช้าอากาศสดใส Taidy เดินถือโคมไฟในมือผ่านสวนดอกไม้หน้าบ้านเพื่อนเก่าที่ชื่อมินา ทั้งคู่เคยทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อย แต่ไม่เคยได้คุยกันอีกเลย บ้านของมินาดูเงียบ เหมือนขาดแสงแห่งรอยยิ้ม Taidy พูดเบาๆ หนูจะเริ่มจากสิ่งง่ายที่สุด การขอโทษ เธอสูดหายใจลึก เดินขึ้นบันไดบ้าน มินาเปิดประตู เธอมาทำไม Taidy ยิ้มบางๆ มาขอโทษ ที่เคยพูดแรงกับเธอวันนั้น บางครั้ง แสงแห่งการให้อภัยไม่ได้มาจากการลืม แต่เกิดจากความกล้าที่จะพูดคำว่า ขอโทษด้วยใจจริง Taidy และมินาที่ค่อยๆ เอื้อมมือเข้าหากัน เมื่อมือทั้งคู่สัมผัสกัน แสงจากโคมในมือของ Taidy สว่างขึ้นทันที เหนือท้องฟ้าดวงไฟดวงหนึ่งเริ่มติดขึ้นอย่างอ่อนโยน มินา น้ำตาซึม ฉันก็ขอโทษเหมือนกันที่ไม่ฟังเธอวันนั้น Taidy งั้นเราเริ่มใหม่ได้ไหม มินา ยิ้ม ได้สิ เพื่อนกันนี่นา ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ แสงในโคมเปล่งประกายขึ้นไปบนฟ้า ดวงไฟแรกบนฟ้าที่ส่องขึ้นมาจากใจของเด็กสองคน บางทีพลังแห่งความดี ก็เริ่มจากคำพูดเพียงไม่กี่คำ แสงบนฟ้าดวงแรกกลับมาสว่างอีกครั้ง เมืองเริ่มมีสีสันเพิ่มขึ้น เสียงนกร้อง แสงอาทิตย์สะท้อนบนหลังคาบ้าน Taidy เงยหน้ามองฟ้า ยิ้มกว้างด้วยความสุข ข้างๆเธอคือมินาที่กำลังหัวเราะ Taidy เห็นไหมมินา ดวงไฟดวงแรกกลับมาแล้ว มินา จริงด้วย เธอทำได้แล้ว Taidy Taidy ยิ้มกว้าง ไม่ใช่หนูคนเดียวหรอก เราทำด้วยกันต่างหาก แสงแห่งการให้อภัย เปลี่ยนเมืองที่มืดให้กลับมาสว่างอีกครั้ง เพราะความดีแม้เล็กแค่ไหนก็ไม่เคยไร้ค่า
แสงแดดยามเช้าส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในครัว Taidy ยืนเท้าคางมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเพื่อนๆเล่นลูกบอลกันอย่างสนุกสนาน แม่ของเธอยืนอยู่หน้าเตา ดูเหนื่อยจากการทำอาหารเช้าให้ทุกคน Taidy บ่นเบาๆ อยากไปเล่นจัง แม่ แม่ขอช่วยล้างผักหน่อยได้ไหมลูก Taidy มองออกไปนอกบ้านอีกครั้งก่อนถอนหายใจ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูล้างให้เอง บางครั้ง ความดีไม่ใช่เรื่องใหญ่โต มันเริ่มจากการเลือกช่วย ทั้งที่ใจอยากเล่นมากกว่า
ไอน้ำจากหม้อต้มลอยขึ้นในอากาศ Taidy กำลังคนซุปในหม้ออย่างตั้งใจ แม่ยืนยิ้มอยู่ข้างๆ เธอเริ่มหัวเราะเมื่อเห็นแม่แอบชิมแล้วทำหน้าตลก แม่ ยิ้ม ลูกช่วยได้ดีเลยนะ รสชาติดีขึ้นด้วยสิ Taidy หัวเราะ จริงเหรอคะ งั้นหนูจะทำให้ทุกวันเลย แม่ ถ้ามีหนูอยู่ในครัว แม่ก็เหมือนได้พักหัวใจแล้วจ้า ในกลิ่นของซุปอุ่นๆ มีแสงบางอย่างกำลังเกิดขึ้น แสงที่ไม่ได้มาจากเตาไฟ แต่จากหัวใจที่ยอมเสียสละเพื่อคนอื่น
เมื่อมื้ออาหารเสร็จสิ้น Taidy ยกชามซุปให้แม่อย่างภาคภูมิใจ ทันใดนั้น แสงจากโคมไฟในมือของเธอเริ่มส่องขึ้นแรงกว่าครั้งก่อน นอกหน้าต่าง ดวงไฟดวงที่สองค่อยๆ ปรากฏบนฟ้า พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงลึกลับ เจ้ากำลังคืนแสงให้หัวใจของคนรอบตัว Taidy พึมพำ ดวงไฟที่สอง มันสวยจัง แม่ มองฟ้า บางที แสงนั้นอาจมาจากใจของลูกเองก็ได้ การเสียสละเล็กๆของเด็กหญิงตัวน้อย ได้กลายเป็นแสงใหญ่ที่อบอุ่นหัวใจคนทั้งบ้าน และนั่นคือความดีที่แท้จริง
ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มทองในยามเย็น Taidy เดินกลับบ้านพร้อมกล่องอาหารในมือ ข้างทาง มีลมพัดใบไม้แห้งปลิวไหว เสียงแมวร้องเบาๆดังขึ้นจากพุ่มไม้ ทำให้เธอหยุดเดิน Taidy หันไปมอง เสียงแมวเหรอ เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้พุ่มไม้ Taidy พูดเบาๆ ไม่ต้องกลัวนะ หนูไม่ทำอะไรหรอก
ในเสียงร้องเบาๆของสิ่งมีชีวิตเล็กๆนั้น มีบางสิ่งปลุกหัวใจของ Taidy ให้เต้นแรงขึ้น ความเมตตาเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธอ
แมวจรตัวเล็กๆ ขนสีน้ำตาลอ่อน มองเธอด้วยตาหวาดระแวง Taidy เปิดกล่องอาหารของตัวเอง ค่อยๆ วางเนื้อไก่ลงตรงหน้าแมว แมวเริ่มเลียกินอย่างระมัดระวัง ก่อนจะเงยหน้ามองเธอเหมือนจะขอบคุณ Taidy ยิ้มอ่อนๆ กินให้อิ่มนะ หนูจะไม่แย่ง เสียงแมวเบาๆ เมียว Taidy หัวเราะ เห็นไหม แค่แบ่งให้นิดเดียว หนูก็รู้สึกดีแล้ว ความเมตตาไม่ต้องการรางวัล แค่การได้เห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ยิ้มด้วยหัวใจ ก็เพียงพอ
เมื่อแมวกินเสร็จ มันถูตัวกับขา Taidy แล้วเดินจากไป ทันใดนั้น โคมไฟในมือของเธอส่องแสงแรงขึ้นจนเกือบขาว บนท้องฟ้า ดวงไฟดวงใหญ่กลางเมืองสว่างวาบอีกครั้ง สะท้อนในดวงตา Taidy เธอมองขึ้นฟ้า ยิ้มกว้างด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงกระซิบแผ่วเบา เจ้ากำลังคืนแสงให้หัวใจของคนรอบตัว Taidy พึมพำ ดวงไฟใหญ่กลับมาแล้ว เธอ ยิ้มกว้าง เพราะความเมตตาเล็กๆ ก็ทำให้โลกสว่างขึ้นได้จริงๆ ในแสงของความเมตตา ดวงไฟแห่งเมืองนี้ล่อนได้กลับมาส่องอีกครั้ง เพราะแม้การทำดีเพียงเล็กน้อย ก็อาจจุดประกายแสงใหญ่ให้ทั้งโลกเห็นได้
กลางลานเมืองที่เงียบสงัด ลมพัดเบาๆ ใบไม้ปลิววนรอบ Taidy จู่ๆแสงสีทองส่องขึ้นจากพื้น ก่อนปรากฏร่างชายชราในเสื้อคลุมขาวอีกครั้ง ในมือเขามีดวงไฟเล็กๆ ดวงหนึ่งที่ดับสนิท ชายชรา เจ้าทำได้ดีมาก เมืองเริ่มมีแสงอีกครั้ง Taidy แต่ยังมีอีกดวงที่ยังไม่สว่างใช่ไหมคะ ชายชราพยักหน้า ดวงนี้ ดวงสุดท้าย มันจะสว่างได้ ก็ต่อเมื่อเจ้าทำดี แม้ไม่มีใครเห็น บททดสอบสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนเห็นว่าเราดี แต่คือการเลือกทำดี แม้ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากหัวใจของเราเอง
Taidy ยืนอยู่กลางลาน เงยหน้ามองฟ้ามืดที่ยังเหลือมุมมืดเพียงแห่งเดียว เธอหลับตาแน่น ยกมือขึ้นจับโคมที่มืดอยู่ แล้วพูดด้วยเสียงอ่อนโยนแต่มั่นคง รอบตัวเงียบสงัด มีเพียงลมพัดแผ่วเบาและเสียงหัวใจเต้น Taidy เบาๆ หนูจะทำดี แม้ไม่มีใครเห็นค่ะ ชายชรายิ้ม แล้วแสงในใจเจ้าจะไม่ดับอีกเลย Taidy หลับตาแน่น ยกมืออธิษฐาน เพราะหนูอยากให้หัวใจของหนูสว่างเองได้ เมื่อแสงแห่งความดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาคนอื่น แต่เกิดจากความตั้งใจภายใน แสงนั้นจะสว่างได้ด้วยพลังแห่งหัวใจเพียงดวงเดียว
โคมในมือ Taidy ระเบิดเป็นแสงสีทองสว่างเจิดจ้า เส้นแสงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า กระจายออกเป็นคลื่นแสง ปลุกดวงไฟทุกดวงในเมืองให้ส่องอีกครั้ง บ้านเรือน ถนน และแม่น้ำถูกอาบด้วยแสงแห่งความดีที่คืนกลับ ชายชรามองเธอด้วยรอยยิ้ม ก่อนร่างเขาค่อยๆเกยเป็นแสงจางหายไป ชายชราพูดก่อนเสียงแผ่วเบาว่า เจ้าทำได้แล้ว เมืองแห่งแสงกลับคืน เพราะหัวใจของเจ้า Taidy น้ำตาคลอ พูดอย่างมั่นใจว่า แสงนี้จะอยู่ตลอดไป ชายชราเสียงแผ่วเบาลง พูดว่า ตราบใดที่เจ้าทำดี แม้ไม่มีใครเห็น ไฟดวงสุดท้ายไม่ได้จุดขึ้นเพียงบนท้องฟ้า แต่มันจุดอยู่ในใจของเด็กหญิง ผู้กล้าที่จะทำดีอย่างเงียบงัน และจากวันนั้น เมืองแห่งแสงก็ไม่เคยมืดอีกเลย แสงสีทองอบอุ่นล้อมรอบตัวชายชราและ Taidy ร่างของชายชราเริ่มเปล่งแสงจนเกือบโปร่งใส ลมพัดเบาๆ ทำให้เสื้อคลุมของเขาโบกไหว เสียงระฆังเมืองเริ่มดังขึ้นก้องไปทั่ว พร้อมแสงจากทุกมุมเมืองที่สว่างอีกครั้ง ชายชรา ยิ้มอ่อน แสงนั้นไม่ใช่ของข้า แต่มันอยู่ในใจของเจ้า Taidy น้ำตาคลอ ขอบคุณค่ะคุณตา หนูจะรักษามันไว้ให้ดีที่สุด ชายชรา จำไว้ อย่าประมาทแม้เพียงเรื่องเล็ก เพราะแสงมักเริ่มจากสิ่งเล็กเสมอ ร่างของชายชราค่อยๆละลาย เป็นประกายแสงสีทอง ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงระฆังแห่งเมืองดังก้องอีกครั้ง พร้อมประกายแสงที่ส่องมาจากใจของเด็กหญิงคนหนึ่ง แสงที่แท้จริงไม่ได้มาจากฟ้า แต่มาจากหัวใจที่เลือกจะดีเสมอ
เวลาผ่านไป เมืองแห่งแสงกลับมาสว่างงดงามอีกครั้ง ที่ใจกลางเมืองตั้งตระหง่านคือ หอแห่งแสง อาคารสูงที่มีโคมไฟส่องประกายไม่เคยมืด Taidy สวมผ้ากันเปื้อนสีขาว เดินตรวจดูแสงในหออย่างตั้งใจ เด็กชายตัวเล็กถาม Taidy ว่า พี่ Taidy ทำไมต้องดูแลไฟทุกวันหรอ Taidy ยิ้มอบอุ่น ตอบเด็กชายไพเราะ เพราะแสงมันเหมือนใจเรา ถ้าไม่ดูแลมันก็ดับได้เหมือนกัน เด็กผู้หญิงอีกคนถามต่อว่า แล้วทำยังไงให้มันไม่ดับ Taidy ตอบว่า ก็แค่ทำดีในทุกโอกาสที่มี เด็กหญิงน้อยคนนั้นกลายเป็นผู้ดูแลแสง เธอรู้ดีว่าหน้าที่ของคนทำดีไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็น แต่เพื่อไม่ให้แสงในใจของโลกมอดลง
ค่ำคืนปกคลุมอีกครั้ง แต่คราวนี้เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยแสงระยิบระยับ ดวงไฟบนฟ้าเปล่งประกายสะท้อนในดวงตาเด็กๆ ที่หัวเราะกันอยู่รอบ Taidy เธอยืนมองฟ้า ยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ ข้างหลังมีแสงหอแห่งแสงส่องขึ้นสูง เด็กคนหนึ่ง พี่ Taidy ไฟดวงนั้นจะดับอีกไหม Taidy หัวเราะเบาๆ ไม่มีวันดับหรอก ถ้าเรายังทำดีต่อไป เด็กๆพร้อมกัน เราจะช่วยกันรักษาแสงนี้ไว้ จากวันนั้น เมืองแห่งแสงก็ไม่เคยมืดอีกเลย เพราะทุกหัวใจที่เลือกทำดี คือดวงไฟเล็กๆ ที่รวมกันจนสว่างไปทั้งโลก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำความดีมีได้ทุกโอกาส ความประมาทเพียงน้อย อาจทำให้เราพลาดจากความดี